แกนี่อย่าดราม่านะ คือขอชวนคุยแบบแชร์ความคิดเห็นเนาะ คือเมื่อเช้าคุยกับเพื่อนว่าเออ คู่จิ้นยูริในไทยเนี่ยเขาเจอของเราเนี่ยเรา fix โพไหม เข้าใจว่า position ซ้ายขวาเคเมอะไรอย่างงี้ป่ะ คือแบบบทบาทอะต้องมีคนนึงเป็น top หรือว่าคนนึงเป็นแบบเป็นสาวอะแต่ทีนี้เราก็มาแอบคิดว่ามันจริงไหมวะ สมมุติว่าคู่นี้แสดงเรื่องแรก คนนี้แบบซ้ายคนนี้ขวาอะไรเงี้ย แล้วเรื่องต่อไปอะเราจะต้อง fix เหมือนเดิมไหม หรือเพื่อนๆคิดว่าคนดูอะไม่ติดจะแบบสลับโพได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย เพราะว่าในชีวิตจริงอะถ้าในชีวิตจริง sapphic อะเขาไม่ได้ fix โพที่ตายตัวอยู่แล้วเนาะแล้วแต่คู่อย่างงี้มากกว่าเออแต่ว่ามันไม่ใช่เกณฑ์ที่ตายตัวอะแล้วแต่คู่บางคู่อาจจะ fix ก็ได้บางคู่อาจจะแบบว่าไม่ได้ fix เออเข้าใจไหมแต่ในอุตสาหกรรมของซีรีส์ล่ะ ถ้าในมองในภาพนั้นอะคนดูอะเออเขาจะรู้สึกยังไงปะถ้าสำหรับตัวตัวอีฟเองนะอีฟรู้สึกว่าแบบสมมติว่าเรื่องแรกหรือสองเรื่องแรกอาจจะเป็นโพนี้นี้ แต่พอแบบถ้ามันแบบอยากได้เคมีใหม่ๆอะเออลองปรับให้คนนึงไปเป็นฝั่งซ้ายแทน อันนี้ฝั่งขวาแทนอะไรอย่างเงี้ยแบบสลับโพเงี้ยอาจจะเกิดเคมีที่ดีก็ได้นะ อันนี้อีฟมองในมุมของอีฟนะ แต่ในว่าไม่มีผิดถูกหรอกเออแล้วแต่เออแล้วแต่คนดูแล้วแต่ตลาดมากกว่าแล้วแต่แบบคนดูว่าแหละว่าเขาจะตอบรับยังไงกระแสจะไป way ไหนอะไรเงี้ยเอาแบบจริง ๆ เลยนะ ขอความคิดเห็นแบบจริง ๆ จากใจเลยว่าเออว่าแบบอยากดูแบบไหน อันนี้อยากรู้เฉยๆ ลองคอมเมนต์แชร์กันหน่อยแล้วเดี๋ยวอีฟมาอ่านเหมือนเดิมค่ะ